โย่คำเตือนนะครับ deck ที่ท่านกำลังจะได้ดูต่อไปนี้ก็เป็นเพียงแค่ deck meme ที่มีคนดู request มาให้เล่นเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการไต่ rank อย่าเอา deck นี้ไปเล่นนะ แล้วถ้าใครต้องการติดตาม stream สดก็สามารถไปกดติดตาม Facebook Gaming TheOzzy ไว้ได้เลยนะครับ ผม live stream อยู่ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม
Slip through my paws!
TFT กันไหมไม่เอาอยากเล่นลีก อยากเล่นลีกฝึกเล่นไอเรียอยู่นะ อยากจะเป็นไอเรีย god อยากจะเอา play เข้มๆ แล้วก็ดึงหน้าไปที
Don't ask where it's from. Ask how much.
What the fuck?
Nothing beats field testing.
จะเล่น LL ยังครับ รอดูไอเรียโนหนึ่งเดี๋ยวเล่นเล่นนี่ก่อน
I'm not greedy. My friend, though.
The dragon lives.
Friend here needs you to pay.
ยังไม่ได้ไล่เวทไล่หกสักใบ
My selection speaks for itself.
ช่วงนี้ไอเรียเกมไหนก็โดน nerf อ่ะ
Your attack is obvious.
แล้วสรุปเอามาให้กู trade อยู่ดี เออ โอเค สรุปก็เอามาให้กู trade อยู่ดีนี่เพื่อนฮัลโหล
We'll bring peace to Ionia, whatever the cost.
Keep up, keep up.
Karma หาปูนอ่ะ ใช่ ดูดเลือด อีก3 turn อีก3 turn ครับทุกคน
Bilgewater is mine and mine alone.
โอ้ โอ้
I'll make
3 turn นั้นมีจริงไหม3 turn นั้นนะอยู่ที่ไหน
Through the coral! Let's do this!
เมื่อไหร่เขาจะ buff แชมป์ที่ไม่มีคนเล่นก็เพิ่ง buff มา patch ล่าสุดไงแต่ล่าสุดก็ buff ลัก buff
If I kill you, I don't fight you.
เรเน็กตัน buff มาตั้งหลายตัวเนี่ยลักก็เพิ่งกลับมามีที่ยืนใน meta ระวังเรือ เนี่ย recall a unit recall a unit
We will not stand by.
ก็ได้อยู่
I was forged by winter! Carved from the savage cold.
ไปเถิดเธอ
This is outrage!
buff เรือของ GP จากเฟียซัมเป็น Overwhelm ไม่น่าจะแก้ปัญหา โอเคใกล้ละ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 เอาสิใกล้ละใกล้ถึง turn แห่งความฝันละ เฮ้ย ตีเลยเหรอ
Oh, I
ไม่ลง GP เหรอ
Come on then. You cannot win.
ไม่ลง GP เหรอเพื่อน
Fight like the animal you are!
ก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะ
Yeah, you don't want to cross me.
แต่กูว่ากูก็ใกล้แล้วล่ะ
Well fought.
กูก็ใกล้แล้วล่ะ Karma แบกกูได้ไหม
Heart and mind as one.
แบกกูยังไงวะ Karma Jayce เหรอ ต้องดูดเลือดอะใช่ไหมต้องดูดเลือดแล้วก็บวกไอ้นี่ ต้องเล่นอย่างนี้ สรุปมี Sejuani สรุปมี Sejuani
Paint their decks with
ไม่ใช่เชื่อสรุปน่าจะยิงได้อะ
Do not question our resolve.
You pay first. Ever consider a
Warning Shot 3ใบเหรอ ไอ้เหี้ยเราแม่งโดนตัวนี้ ผมต้องหาทาง save อะยกไม่ช่วยอะ ยกไม่ช่วยอะเราต้องมี Karma บนบอร์ดอะ ไม่ช่วยกูอยู่ดีอะ จบละเนี่ย
Ionia.
แล้วมึงยิงทำไมวะ
Ionia.
Like
มึงยิงทำไมวะเพื่อน
I rarely forget. I never forget.
Time to earn your pay!
ผมต้อง deny ความสามารถ GP อ่ะ
Tomorrow has never looked so good! I fight for a brighter tomorrow. Break their legs. Explosives! Now's not a good time.
เอ้า what the
My past flashes!
รัก ผมชนะยังไงวะ อันนี้มันยิง6นี่เหรอ แล้วสุดท้ายมันมี GP อีกตัว ผมต้องอย่างนี้ปะต้องอย่างนี้เราแยกล่างปะ อย่างนี้เราแยกล่างปะแล้วเราลากเทรด
Replicating the power spike.
บันเทิงดีว่ะเชี่ย double แยกล่าง
Interesting use of tech. Hey, show me that again.
Karma เต็มบอร์ด Jayce เต็มบอร์ด ถ้ามันใช้อย่างนี้ก็คือมันจะไม่มี GP มันจะไม่มี GP เหลือ
Hextech engaged. Let's get started.
ไม่ใช่ละสรุปแม่งมีอีกตัว ช่วยอะไรได้ช่วย trade นี่ไง
There's plenty of killing left.
I'll
เอาไม่มีนี่หว่า
Bilge Wasp.
Careful where you point.
ไม่มีนี่หว่าเอา
Gotta go with the flow.
ไม่มีหรอ
There's nothing a little ingenuity can't fix.
The dead don't need riches.
Replicating the power spike.
ไม่มีหรอเธอหน้ากู acceleration gate นะเพื่อนนะ acceleration gate เอากามู
Show me that again.
กามู
Explosives!
Hextech engaged.
ยังไม่มีไม่มีใบยิงไม่มีไม่มี ไม่มี
What's that you got there?
ไม่มีใบยิงหรอก
No!
Let's get started.
Oh, I would love to.
ไม่มีใบยิงหรอกครับ
Prove your worth.
You can't do this. Gotcha in my sights.
No no no
Came a long way for a bolt.
ไม่มีไม่เอา
Gotcha in my sights.
Yes sir. Yes sir. Feel good man. ผู้คนต่างไปเล่นแลบเล่นแลบ Heimer GS พี่เขามี skin นะเนี่ยพี่เขามี skin นะผมไม่มีครับ ยาวบอยโชว์หน่อย หมายถึงโชว์ในไหน
I help when I can.
ถ้าโชว์ในลีกอะยังก่อน
Shut up.
เพราะว่าในลีกผมจะเล่นเอเรีย
It's an awesome day for progress.
เป็นเอเรียบอย
Buckle up. Watch your toes. Brakes.
Yeah, yeah. Punch it out.
There's nothing a little ingenuity can't fix.
Yes ครับ
Powering up.
เขาไม่มีอะไร เขาไม่มีพี่เจสเฉยเลย
Order, entropy, a never-ending cycle.
มัน save ได้แน่เลยว่ะ ไม่มีไม่มี
Unforeseen outcome.
ไม่มี Twin แล้วก็ happy สอนเชิงไวเปอร์โปรอันนี้นี่พี่แบงค์เหรอ่ะนี่คือพี่แบงค์อย่างนั้นหรือเออวันนี้พี่แบงค์นี่หว่าพี่แบงค์เปลี่ยนชื่อเป็น Morning Star เนี่ยเมื่อไหร่วะ
Hextech engaged.
ตายไม่ตาย
If it's a people problem, I'm your man. Let's get moving.
ไม่สนนะ ไม่สนนะสนที่ไหน
Answers, I have them.
มีการ์ดจั่วเลย เฮียดีนาย ดีนายใส่กันเฉย
Machine for sports ball.
โอ้แย่การ์ดจั่ว การ์ดจั่วไรเฮีย ไรเฮียบอย
Tomorrow has never looked so good.
RNG carry me
Replicating the power spike.
RNG carry me หรือผมควรยิงหน้าไหม ยิงหน้า ให้มือรอด ให้มือรอด
Firing!
Round and round and round it goes. Everything can use an upgrade.
ผมเอาซี่ระเบิดอีกรอบอ่ะ จบตานี้ก็ไปแล้วจบตานี้ไม่
This is the cutting edge of progress.
อยู่แล้ว
I fight for a brighter tomorrow.
ผมว่าต้องเล่นอันเนี้ยใช่ไหมเสกตัวบล็อก เจสเราแยกล่างแยกล่างทำไมเธอนี้ แยกล่างทำไมเธอนี้ แล้วเราจะไม่ได้แยกล่างเราลงเจสไปเขาก็ตีมาเลย
You cannot win.
ถ้าทาริกใช้ดอยนัดใส่ตัวเองแล้วไป support จะใช้ดอยนัดใส่ตัวไหมไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน
Nothing beats field testing.
อาม่ามันเก่งกว่าเจสนะซี
Peace begins within. Ionia speaks.
ผมยัง go crazy ไม่ได้ว่ะใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่า mana ผมจะพอนึกว่า mana จะพอ6แล้วก็บวก twin แต่นี้อันนี้ยัง crazy ไม่ได้ว่ะนี่ต้องจั่วว่ะใช่ไหมต้องจั่วแล้วก็เปิด mana ไว้ save
Interesting use of tech. Let's get to work.
เรามีโอกาสจั่วคริสตัล
Round breaking
จั่วคริสตัลได้อีก2ที
<laughs> Round and round and
ใช่ไหมผมมีคริสตัลสองอันใน deck เอ้ยสองอันหรืออันเดียวอันเดียวปะ เหมือนจะมีอันเดียว ก็ crazy เกิน
Replicating the power spike.
ถ้าผมมี Karma เต็มบอร์ดจะเป็นยังไงวะผม Karma เต็มบอร์ดแล้วผม Mystic Shot หน้าดีกว่าปะ
Here we go.
ได้ปะวะ ได้ปะ ถ้าผมอย่างนี้ผมจะมี Karma 5ตัว ถ้าผมยิง Mystic Shot 1ใบ Karma จะไล่ซ้ำให้อีก5อัน เอาที่นายได้ทีเดียวอ่ะดิ ตอนที่นายได้ทีเดียวเรามี3 Karma แปลว่าผมมีโอกาสจั่วหาคริสตัล
To date.
3 ครั้ง 4 ครั้ง อ่ะ Baby Hello Crystal Hello Crystal แต่คือผมเล่นไปก่อนไม่ได้อยู่แล้วผมเล่นไปก่อนไม่ได้เพราะว่าเขาถือ Elusive อยู่ตรงนี้ โอเค
By force of will.
We win boys
Added to the bug list.
อะบูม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  อะบูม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  Karma จากโคโนฮะ
Ionia.
ยิง ยิง ไก่ปู นินจาจอมคาถาว่ะ
We knew it would be so.
นะครับนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเองแว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Ember ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้นลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเองรวมไปถึงวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด100 บาทได้เลยและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับโบร